รู้เลยเนี่ยก็คืออาการอ่อนแรงครึ่งซีกหรือว่าชาครึ่งซีกครับอาจจะมีทั้งอ่อนแรงกับชาคู่กันก็ได้เวลาเราอ่อนแรงเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงหรอกครับว่าเพราะว่าคุณเดินไม่ได้คุณจะรีบมาโรงพยาบาลแต่ถ้าคุณมีอาการชาครึ่งซีกครับคุณยังพอเดินได้คำว่าชาเนี่ยหมายความมันหนาๆครับหนาๆหยิกไม่ค่อยเจ็บหรือจับไม่ค่อยรู้สึกเนี่ยครึ่งซีกครับแบบนี้เนี่ยคุณยังพอเดินได้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการนอนทับแขนหรือเปล่านอนทับขาหรือเปล่าคุณอาจจะไปนวดกับหมอนวดก่อนครับหรืออาจจะไปที่อื่นก่อนทำกายภาพกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็ชาเกินไปแล้วครับอาการเตือนต่อมาครับก็คืออาการเวียนศีรษะเดินเซฉับพลันครับเวียนศีรษะที่ผมเล่าให้ฟังนี้อาจจะเป็นเวียนแบบบ้านหมุนก็ได้ครับหรือเป็นเวียนตื้อๆมึนๆงงๆก็ได้และก็มีอาการเดินไปไม่ตรงทางครับอาจจะเซไปทางซ้ายเซไปทางขวาก็ได้แต่อย่าลืมครับอาการแบบนี้บางทีก้ำกึ่งกับโรคของหูครับบางทีเป็นเกี่ยวกับตะกอนหินปูนในหูหลุดก็มีอาการคล้ายๆแบบนี้ได้เช่นกันแต่ไม่เป็นไรครับให้คุณรีบมาโรงพยาบาลมาแล้วไม่ใช่โรคอัมพาตยังดีกว่าใช่แล้วไม่มานะครับอาการต่อมาครับที่คุณต้องรีบก็คือว่าเป็นอาการพูดไม่ชัดหรือฟังคนอื่นแล้วแปลความหมายไม่เข้าใจครับอาการพูดไม่ชัดนั้นเนี่ยคือบางคนอาจจะไม่เคยเป็นแต่ง่ายสุดคือเหมือนลิ้นคุณจะกระด้างมากขึ้นเวลาพูดต้องใช้พลังเสียงเยอะขึ้นแบบนี้เรียกพูดไม่ชัดครับและก็การที่ฟังคนอื่นพูดแล้วไม่เข้าใจนั้นแปลว่าคุณฟังคนอื่นมาแต่สมองส่วนแปลความหมายนั้นมันแปลความหมายไม่ได้ทำให้คุณไม่เข้าใจภาษาครับแบบนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับและอาการสุดท้ายครับที่คุณจะต้องรีบมาโรงพยาบาลก็คืออาการตามืดตามัวฉับพลันครับโดยที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนหรืออาจจะเคยเป็นแต่มันหายไปแล้วและครั้งนี้เป็นขึ้นใหม่ครับแบบนี้ครับมีโอกาสที่จะมีลิ่มเลือดอุดตันที่หลอดเลือดตาควรจะรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ